วันนี้ผมจะมาต่อเรื่องของ emiru กันอีกครั้ง โดยจะเป็นเรื่องไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเอง และใช่เลย นี่คือหนึ่งในสามดราม่าหนักที่เกิดขึ้นกับเธอในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเธอโดน stalker ตามต่อหน้าไลฟ์สดคนดูเป็นหมื่น แล้วก็เหตุการณ์การโดนคุกคามกลางงาน TwitchCon ไปจนถึงเรื่องราวดราม่าล่าสุดกับ Mizkif สตรีมเมอร์ชื่อดังอีกคนที่เธอเพิ่งออกมาบอกว่าเขาและเธอเนี่ยเคยมี something relationship กัน ก็คือเป็นแฟนเก่ากันอะแล้วก็พฤติกรรม toxic ของ Mizkif ซึ่งเรื่องมันบานปลายถึงขั้นฟ้องร้องขึ้นทรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มคลิปแล้วก็แนะนำที่ไปที่มา <laughs> เฮ้ยที่มาที่ไปกันก่อนดีกว่า Mizkif สตรีมเมอร์ชื่อดังที่ช่วงเนี้ยเขากลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบว่าหนักเลยอะหนักชนิดที่ว่าหลายคนมองว่านี่คือหนึ่งในการแบบล่มจมป่นปี้ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่วงการ Twitch เคยเห็นมา พอยิ่งข้อมูลทยอยออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาพมันยิ่งดูเลวร้ายลงเรื่อยๆ จนเกิดคำถามตรงๆว่า ต่อให้เขาอยากกู้ชื่อเสียงกลับมาอีกครั้ง เขาก็คงจะเหลือพื้นที่ให้แก้ตัวได้อยู่จริงหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะยาก หรือทุกอย่างมันเลยจุดนั้นไปแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ดราม่าเล็กๆ หรือการทะเลาะกันของคู่รักที่มีชื่อเสียง แต่มันเริ่มถูกพูดถึงในระดับที่ว่าข้อกล่าวหาแบบรุนแรง ทั้งเรื่องความรุนแรงในความสัมพันธ์ การคุกคาม การควบคุม การข่มขู่แบล็กเมย์และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของอีกฝ่ายแบบจริงจัง ซึ่งก็คือความสัมพันธ์แบบ toxic ขั้นสุดนั่นแหละ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือเรื่องนี้มันคือการกล่าวหาที่ออกมาจากอดีตแฟนสาวอย่าง emiru สตรีมเมอร์ชื่อดังที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เพิ่งมาตามทั้ง Mizkif แล้วก็ emiru เนี่ยคือทั้งคู่เป็นสตรีมเมอร์ระดับท็อปของ Twitch แล้วก็ช่วงหนึ่งทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน แล้วก็อยู่ในองค์กรเดียวกันอย่าง โอ ที เค ด้วย ที่น่าสนใจคือแม้แฟนๆจะเดาออกกันมานานแล้วว่าทั้งคู่น่าจะแอบคบกันกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างนี้ แต่พวกเขาแทบไม่เคยประกาศความสัมพันธ์ออกมาตรงๆในที่สาธารณะเลยพูดง่ายๆคือมันเป็นความลับที่ไม่ค่อยลับเท่าไหร่เป็น Open Secret แต่ไม่มีใครคิดว่าเบื้องหลังความสัมพันธ์นั้นมันจะมีอะไรที่หนักหนาแบบซ่อนเอาไว้อยู่ ก็คือความลับอันดำมืด จุดที่ระเบิดเวลาที่มันมาถึงก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อ emiru เปิดไลฟ์ในชื่อที่เหมือนทั่วไปเลยว่า Talk about something ตอนแรกคนส่วนใหญ่คิดว่าเธอน่าจะพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆใน TwitchCon ไม่กี่วันก่อนหน้านั้นอะไรอย่างนี้ เหตุการณ์ที่เธอถูกแฟนคลับเนี่ยหรือว่าคนข้างๆบุกขึ้นเวทีจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่สุดท้ายเธอกลับมาพร้อมอีกเรื่องหนึ่งที่หนักหนากว่านั้นแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเธอตรงๆ ก็คือเอาความลับของตัวเองเนี่ยมาเปิดเผยให้คนอื่นฟัง emiru พูดชัดว่าวันนี้เธอจะเปิดเรื่องเกี่ยวกับการถูกสะกดรอย การคุกคามในบ้าน การคุกคามทางเพศ แล้วการข่มขู่แบล็กเมย์ที่เธอบอกว่าเกิดจาก Mizkif และบางอย่างยังคงลากยาวมาถึงปัจจุบัน จุดนี้เองที่ทำให้คนดูเริ่มรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่การเล่าเพื่อระบายความรู้สึกธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอเป็นอย่างมาก เรื่องใหญ่ถึงขั้นที่แบบว่าขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว โดยเธอเนี่ยเริ่มพูดถึงการเริ่มจากการยอมรับความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มคบกันตั้งแต่ช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง และจากนั้นเธออธิบายเหตุผลว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจพูดทั้งที่เก็บมานานมาก เหตุผลแรกคือเธอตั้งกฎกับตัวเองไว้นานแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเธอรู้สึกว่ามีคนอาจตกอยู่ในอันตรายจากคนคนนี้เธอจะไม่อยู่เฉย เธอบอกว่าไม่นานก่อนหน้า เธอได้รับข้อมูลจากหลายคนว่า Mizkif เนี่ยเคยทำอะไรคล้ายกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเธอ แบบว่า ทำกับคนอื่นๆน่ะและคนคนนั้นไม่ใช่สตรีมเมอร์ด้วยซ้ำซึ่งสำหรับเธอมันไม่สำคัญว่าเป็นคนดังหรือไม่ดังเพราะถ้าเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายคนอื่นได้เนี่ยมันก็ควรถูกพูดถึงมีช่วงหนึ่งที่เธออ้างว่าที่ TwitchCon เนี่ยเขาไปพูดกับทีมงานหรือคนของเธอในลักษณะข่มขู่ว่าถ้าเธอแฉเรื่องฉันนะฉันจะทำลายเอมิรุเหมือนกันซึ่งสำหรับเอมิรุนี่คือจุดที่เธอรับไม่ไหวแล้วก็รับไม่ได้จริงๆเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้วมันกลายเป็นเรื่องราวแล้วก็เรื่องความปลอดภัยรวมไปถึงการคุกคามที่มันล้ำเส้นข้อกล่าวหาหลักข้อแรกคือเรื่องความควบคุมในความสัมพันธ์เธอบอกว่ามันไม่ใช่ความหวงธรรมดาแต่เป็นระดับที่คุมว่าเธอต้องแต่งตัวยังไงคบกับใครได้บ้างสตรีมเวลาไหนได้บ้างแต่เรื่องมันไม่ได้หยุดหรือจบแค่นั้นเพราะเธอเล่าว่ามันค่อยๆไต่ระดับไปจนถึงความรุนแรงทางกายเธอบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นการขว้างปาสิ่งของใส่เช่นขวดน้ำพลาสติกที่มีของเหลวอยู่ข้างในก็น้ำอ่ะเนาะเออหรือการขว้างโทรศัพท์เธออธิบายด้วยว่าเธอเป็นคนที่ร่างกายฟกช้ำได้ง่ายบอกเขาหลายครั้งว่าเธอกลัวแล้วก็ไม่ชอบการทำแบบนี้แต่ก็มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆและมีครั้งหนึ่งที่โดนเข้าที่ตาจนเกิดรอยเขียวช้ำที่ตาของเธอเขามักอ้างว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วเธอก็ยอมปล่อยผ่านไปในตอนนั้นก่อนจะมาคิดทีหลังว่ามันเหมือนเป็นการทดสอบขอบเขตว่าเธอจะยอมมันได้มากน้อยแค่ไหนจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันลุกลามมากขึ้นคือแม้หลายอย่างจะไม่มีหลักฐานชัดๆในตอนที่เกิดขึ้นเพราะแน่นอนว่าไม่มีใครใช้ชีวิตแบบเตรียมเก็บหลักฐานเผื่อวันหนึ่งจะต้องขึ้นทรงขึ้นศาลขึ้นไลฟ์อธิบายตัวเองหรอกนะแต่หลังจากเธอออกมาพูดในชาวเน็ตก็เริ่มขุดสิ่งที่เคยหลุดผ่านตาคนดูมาก่อนเช่นภาพหน้าจอจากสตรีมเก่าๆที่เหมือนเคยเห็นร่องรอยตาช้ำบนใบหน้าของเธอในช่วงที่ยังคบกับ Mizkif อยู่แล้วก็แชทหรือข้อความที่เธอพูดถึงอาการบาดเจ็บที่คล้ายๆกันซึ่งถึงจะพิสูจน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่ามาจากเหตุการณ์เดียวกันกับที่เธอเคยเล่าแต่หลายคนก็มองว่าไทม์ไลน์มันค่อนข้างสอดคล้องกันพอสมควรและมันทำให้ข้อกล่าวหาดูมีน้ำหนักมากขึ้นจากนั้นยังมีคนไปเจอคลิปเก่าอีกที่ Mizkif เคยมีพฤติกรรมขว้างของใส่แฟนเก่าก่อนหน้าอย่างมายาซึ่งไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่เอมิรุเล่าว่าเขาเคยทำแบบนี้และยิ่งมีคลิปแบบนี้ออกมามันยิ่งทำให้คนจำนวนมากเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเขาไปทำกับคนอื่นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะทำกับอีกคนเหมือนกันแล้วเรื่องเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณความน่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อเอมิรุเล่าว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตประจำวันของเธอนั้นแย่ไม่ใช่แค่การทะเลาะกันแต่มันเป็นการที่เขามีปมเรื่องยอดคนดูจนกลายเป็นชนวนหลักของความรุนแรงเธอเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงงานอีเวนต์ Rush Kingdom ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งแรกๆที่ทั้งคู่สตรีมพร้อมกันเธอบอกว่าตอนแรกทุกอย่างเหมือนจะสนุกดีนะแต่จู่ๆคนดูส่วนหนึ่งก็ย้ายไปดูไลฟ์สดของเอมิรุ Mizkif จึงแชทส่งข้อความไปหาเอมิรุพอเธอใช้ข้อความเธออ้างว่า Mizkif เนี่ยกำลังส่งข้อความประมาณว่าเขารอวันนี้มานานแล้วสำหรับไลฟ์วันนี้แต่พอพวกคนดูย้ายไปดูไลฟ์ของเธอเขาเลยโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเพราะว่าเธอมีคนดูมากกว่าทั้งที่เป็นอีเวนท์ที่มันควรจะสนุกแล้วก็ให้ความร่วมมือกันหรือเปล่าเธอเล่าต่อว่าในวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แค่พิมพ์แบบแสดงอาการโกรธแต่แสดงออกทางร่างกายด้วยเช่นเดินไปมากระแทกประตูดังๆจนคนดูในสตรีมเธอยังได้ยินมีประตูกระจกเนี่ยที่ทำให้เห็นว่าเขากำลังเดินอยู่ด้านหลังแล้วเขาก็กระแทกซ้ำๆจนสุดท้ายประตูบ้านมันก็พังล็อกใช้ไม่ได้อีกซึ่งหลังจากนั้นคนดูก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอ และพบว่ามันมี moment ที่สอดคล้องกับคำบอกเล่าจริงๆ จากการกระแทกประตูมันไต่ระดับไปถึงขั้นทำลายข้าวของ เธอบอกว่าเขาเนี่ยทุบกำแพงทำลายเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ขว้างของใกล้ตัวเละเทะไม่เป็นที่ทำให้เธอต้องล็อกห้องเพื่อหนี และเขาก็ยืนตะโกนทุบหน้าประตูอยู่นานๆจนเธอเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวจริงๆ ยังไม่พอเธอยังเล่าอีกเหตุการณ์ที่ก็หนักไม่แพ้กันคือเขาเคยขับรถด้วยความเร็วสูงระดับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือถ้าเทียบเป็นกิโลเมตรก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับพูดเรื่องที่จะจบชีวิตตัวเอง เหตุผลเริ่มจากเรื่องที่เล็กมากเลย อย่างความไม่พอใจว่ามิสเตอร์บีสไปชวนคนอื่น collab แต่ไม่ชวนเขา และอารมณ์มันก็พุ่งจนกลายเป็นทำให้คนข้างๆเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงตาย ซึ่งคนดูจำนวนมากฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือการใช้ความเสี่ยงเป็นอาวุธเพื่อควบคุมอารมณ์และความกลัวของอีกฝ่ายเหรอ ผมว่า Mizkif แม่งผีบ้าวะ <laughs> โอ้แม่งสุดโต่งจริงๆ เอมิลูเนี่ยเธอบอกว่าเธอพยายามออกจากความสัมพันธ์ toxic อันเนี้ยมานานแล้ว เธอย้ายออกไปอยู่บ้านของตัวเองด้วยซ้ำ และพอเลิกกันได้ไม่นาน Mizkif ก็ขอเข้ามาคุย แต่เธอเล่าว่าเหตุการณ์นั้นกลับกลายเป็นช่วงที่เกิดข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศของเธอ เธอบรรยายว่าตอนนั้นเธอร้องไห้หลังจากหลังจากสนทนาไปช่วงหนึ่ง เขาก็เข้ามากอดปลอบจูบหน้าแล้วจู่ๆพยายามขึ้นคร่อมและล้วงมือเข้าไปในกางเกงของเธออย่างก้าวร้าว เธอบอกว่าเขาอะหยุดเพราะว่าเธอกรีดร้อง หลังจากนั้นเขาไม่ได้ขอโทษหรือเช็คว่าเธอโอเคไหม แต่กลับพูดประมาณว่าเขารู้สึกแปลกเหมือนตัวเองทำอะไรผิดอะไรผิดไปแน่ๆ แล้วก็เดินออกไป ปล่อยให้เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว หลังจากเลิกกันเธอบอกว่าเขายังพยายามติดต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นสิบสิบครั้งเพื่อให้กลับไปขอคืนดี ทั้งที่เธอไม่ต้องการมันแล้ว และทั้งหมดนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าความปลอดภัยของเธอนั้นมันไม่มั่นคงอีก จนเธอตัดสินใจบอกว่าจะดำเนินการเรื่องคำสั่งศาลห้ามไม่ให้คุกคามเพื่อคุ้มครองตัวเอง ดูพี่แกดิพิมพ์แชทมา พี่แกน่าจะสแปมแชทจาก ChatGPT แล้วส่งมาให้เธอแน่ๆเลย ส่งทีแล้วก็พรรณนาโวหารมาเยอะขนาดนี้
หลังจากไลฟ์สดในครั้งนั้นกระแสสังคมเนี่ยเปลี่ยนทันที หลายคนคาดเดาว่า Mizkif เนี่ยจะเงียบหายไป แต่เขากลับมาเปิด stream ตอบโต้ภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา และสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยช็อกเลยก็คือ เขาไม่ได้เริ่มจากคำขอโทษ หรือพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่เริ่มด้วยการประกาศว่าถึงเวลาของโหมดปีศาจแล้ว เขาไม่สนอะไรแล้ว และต้องการจะแฉแล้วก็ลากทุกคนเนี่ยลงไปกับเขาด้วย ซึ่งมันทำให้ภาพรวมของการตอบสนองเนี่ยดูแปลกมากสำหรับคนดู เพราะในคดีหนักๆแบบนี้ คนมักคาดหวังว่าเขาจะรับผิดชอบมากกว่าที่จะท้าทาย ในการตอบโต้เขาปฏิเสธบางประเด็น โดยเฉพาะเรื่องของการขว้างขวดน้ำแล้วก็โทรศัพท์ คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจขว้างใส่เธอ เขาอ้างว่ามันเป็นการโยนโทรศัพท์ขึ้นเตียงเหมือนคนทั่วไปทำก่อนนอน มันพลาดไปโดนเธอ พอเธอบอกว่าเจ็บเขาก็หยุด แต่สิ่งที่ทำให้คนไม่พอใจคือเขาเหมือนเลี่ยงรายละเอียดสำคัญ เช่นเรื่องตาฟกช้ำที่เธออ้างมาจากว่าเขาเป็นคนขว้าง รวมถึงหลักฐานเก่าๆที่คนขุดได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่เคยทำกับแฟนเก่าคนก่อนๆ จากนั้นการตอบโต้ของเขาก็ยังเปลี่ยนทิศทางไปในทางที่โจมตีเธอเรื่องอื่นๆ เช่นเรื่องกระต่ายของเธอ เขาอ้างว่าเธอละเลยสัตว์เลี้ยงไม่ดูแลกรงไม่ให้อาหารและน้ำ ตอนก่อนที่จะย้ายบ้าน เขาใช้สิ่งนี้ทำให้เธอดูเป็นคนไม่ดี แต่ประเด็นสำคัญคือต่อให้เรื่องสัตว์เลี้ยงเป็นจริงหรือไม่จริงเนี่ย มันก็ไม่ได้ลบข้อกล่าวหาเรื่องต่างๆที่เขาได้ทำไว้ และที่น่าสังเกตคือเอมิลูเนี่ยบอกไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะใช้เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาโจมตีเธอ ทำให้หลายคนยิ่งมองว่าเหมือน Mizkif เนี่ยเตรียมหลักฐานนี้มาใช้กับเธอมาตลอด หากเธอแฉเขา อีกจุดหนึ่งที่คนจับตามองคือคำอธิบายเรื่องความควบคุมของ Mizkif เขาอ้างว่าเขาคุมเธอเพราะอยากให้ปลอดภัยจาก stalker เช่นบอกให้แต่งตัวดูโตขึ้น ดูสุภาพเรียบร้อยกว่านี้ ห้ามพูดเรื่อง stalker ห้ามพูดเรื่องความสัมพันธ์เก่า ไม่อยากให้เดินทางคนเดียว หรือไม่อยากให้คบกับใครบางคน แต่ปัญหาก็คือต่อให้มีความหวังดีจริงๆ วิธีการควบคุมชีวิตคนอื่นระดับนั้นก็ยังถูกมองว่ามันเกินขอบเขตอยู่ดี และมันสอดคล้องกับสิ่งที่เอมิรุบอกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นการบังคับเธอไปทีละนิดทีละนิด ในช่วงหนึ่งของการตอบโต้ของ Mizkif เนี่ยเขาก็ยังพยายามทำให้ภาพมันดูเป็นความ toxic ร่วมกัน โดยยกว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความรุนแรงเหมือนกัน เขาพูดประมาณว่าเอมิรุเนี่ยโยนเสื้อผ้าหรือตุ๊กตาใส่เขา ส่วนเขาเนี่ยทุบประตูแล้วก็ต่อยกำแพง ซึ่งประโยคนี้เองมันทำให้คนดูที่ฟังอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกแปลกๆ เพราะมันเหมือนยอมรับว่าตัวเองทำลายข้าวของจริง แต่เพียงแต่ว่าพยายามลดน้ำหนักด้วยการเทียบกับการโยนของนิ่มๆ ฟังดูแล้วมันก็แปลกๆดีนะ และนี่น่าจะเป็นตุ๊กตาพวกนี้ในห้องของเธอแน่ๆเลยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระแสโดยรวมในโลกออนไลน์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน Mizkif ก็ถูกถอดออกจาก โอ ที เค และเริ่มถูกมองว่าเขาอาจจะไม่ถูกยอมรับกลับเข้าไปในชุมชนสตรีมเมอร์ได้ง่ายอีกต่อไปละ และอีกข้อกล่าวหาหนึ่งก็คือ ถ้าข้อกล่าวหาของเอมิรุถูกพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงเนี่ยผลกระทบอาจจะไปไกลถึงขั้นถูกแบนจากแพลตฟอร์มในอนาคตล่าสุด Mizkif เนี่ยได้ยื่นฟ้องคดีหมิ่นประมาทต่อเอมิรุแล้วก็แอสมองโกซึ่งเป็นสตรีมเมอร์และผู้ก่อตั้ง โอ ที เค อีกคนจากการที่ทั้งคู่เนี่ยวิจารณ์ตัวเขาโดยตรงหลังจากนี้หลักฐานของแต่ละฝ่ายก็คงต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและมีการขุดคุ้ยรายละเอียดต่างๆเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ดราม่านี้ถูกมองว่าเป็นการล่มสลายแบบเละตุ้มเป๊ะเพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวฉาวชั่วคราวแต่มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือความปลอดภัยการคุกคามและคำถามว่าเบื้องหลังคนดังที่เราเห็นในกล้องเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่สุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงอาจจะต้องรอดูหลักฐานในอนาคตว่าจะออกมาเพิ่มหรือไม่และศาลจะเดินไปในทิศทางไหนแต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่มันชัดมากๆเลยคือเรื่องนี้จะไม่หายไปเงียบๆง่ายๆอย่างแน่นอน